ทุนน้อยเราจะรวยได้ไหม <laughs> เคยเจอคำถามนี้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นความกังวลของหลายๆคน ซึ่งเราเข้าใจเราเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนเนาะ ที่เราเป็นคนทุนน้อย ก็คือเงินเดือนเนี่ย มีต่ำสุดก็คือ 13,000 อะ ช่วงโควิดเอาง่ายๆ แล้วทีเนี้ยเราก็เคยตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองนะว่าเราไม่มีต้นทุนในชีวิตอะไรเลย คือที่บ้านเราก็รับราชการ แล้วก็ ไม่ใช่รวยมาก แล้วก็มีหนี้ด้วย แล้วเราจะมีโอกาสรวยแบบรวยมั่งไหม แต่เราก็ยังไม่เข้าใจนะ รวยในของเราก็คือ ก็มีเงินเยอะๆอะ ไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ ได้อยากกินอะไรก็ได้กิน ก็อยากกินอาหารอร่อยๆอะ อยากไปเที่ยวที่เพื่อนๆเขาได้ไปเที่ยวบ้าง แล้วก็ คือใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบ คือไม่ต้องดูราคาได้ไหมอะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่คนเวอร์แบบ Luxury แบบ High End มากมายนะครับ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวจากจุดนั้นที่เรา 13,000 มาอยู่ ที่เราก็ถือว่าก็ไม่ได้รวยมาก แต่ก็ถือว่าได้ความฝันหลายๆอย่างเป็นจริงแล้วกันเนาะ ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าทุนน้อยรวยได้ไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ทุนหรอกนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนเนาะ มันอยู่ที่ เด้ง มันอยู่ที่ นี่ วิธีคิด ของเราเนี่ย เราคิดแบบคนจะรวย เอ้ย คนที่จะรวยได้ไหม ก็ แชร์จากประสบการณ์เลยแล้วกันว่าธุรกิจที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็มีอยู่ธุรกิจหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้เงินสักบาทหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจเลย ก็ คลิปนี้เล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันว่ามาได้ยังไงนะครับ จากที่เราทุนน้อยเนาะ ทุนน้อยตอนนั้นเงินเดือน 13,000 เช่าหออยู่ในกรุงเทพเข้ามาทำงาน แล้วก็ ก็ทำงานไปนะครับ แล้วก็แต่เราเป็นคนที่เลือกงานนะ รู้สึกว่าประเด็นน่ะไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่คิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นหรอกแค่อยากมีเวลาเข้าฟิตเนสเฉยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเลือกงานที่มันมีเวลาไปเข้ายิมดีกว่า ก็เลยเลือกงานอยู่2ปีหลังจากเรียนจบเนาะ ก็ตกงานอยู่2ปีนั่นแหละ แล้วก็มาเลือกทำงานที่มีเวลา ก็คืออาจจะไม่ได้เข้าออฟฟิศประจำ แต่ก็ต้องมีเข้าแบบเป็นอาทิตย์เหมือนกัน แล้วก็มีเวลาได้ไปฟิตเนส บางทีก็เข้างานบ่าย บางทีก็ทำออนไลน์ช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เราก็จะมีเวลาไปฟิตเนส ซึ่งเวลาที่เราเข้าฟิตเนสเนี่ย บังเอิญเราได้ไปเจอกับสังคมคนฟิตเนส ซึ่งเวลาที่เราเลือกไปเนี่ย บางทีมันเป็นช่วงเช้าช่วงสาย หรือก็ช่วงไหนก็ได้แหละ มันก็เจอคนหมดแหละ แต่ว่าช่วงเช้าช่วงสายเนี่ย เราจะเจอคนที่เขาไม่ได้ทำงานประจำ เขาทำงานเป็น เจ้าของธุรกิจ ก็เป็นแบบพวกคุณนายพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเนาะ ก็บังเอิญได้เจอกับเขา เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตเขาเนาะ บางคนก็ยังอายุไม่มากเลย ส่วนใหญ่ทำธุรกิจส่วนตัวกันนะครับ เราก็เลยเหมือนได้พูดคุยได้ทำความรู้จัก เราก็เลยด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะเนาะ คือต้นทุนเราต้นทุนความคิดเรามันอยากรวยอยู่แล้วไง เราก็อยากรู้ไงว่าคนที่รวยเขาทำยังไง เราก็เลยได้คุยกับเขา เขาก็เล่านู่นเล่านี่ให้ฟังเนาะ ได้ไปนั่งกินข้าว เขาก็เลี้ยงข้าวเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เราก็เลยเหมือนแบบซึมซับความคิดพวกนี้มานะครับ แล้วก็ใกล้ตัวที่สุดเลยก็คือเจ้านายของเรานั่นแหละ ตอนที่ทำงานอยู่ เราก็สังเกตไงว่า แล้วพี่ที่ทำงานเราเนี่ย ทำไมเขาไม่รวยเหมือน <chuckles> เจ๊เจ้าของวะ แล้วเจ๊เจ้าของเขาทำอะไร เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาทำอะไร เราก็พยายามสังเกตวิธีการพูด วิธีการทำงาน ดูว่าตอนเขาเจอปัญหาเขาแก้อะไรยังไงนะครับ เนี่ยสรุปแล้วก็คือมันอยู่ที่วิธีคิดอะมันอยู่ที่วิธีคิดอะตอนนี้กลับมาที่ประสบการณ์ของตัวเองบ้าง ก็ คือต้องเป็นคนขยันก่อนและอยากรวยก่อนโอเคไหมถ้าขี้เกียจแล้วก็แบบไม่ได้คิดที่จะอยากรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีทางนะครับ มันต้องอยากก่อนใช่ป่ะมันต้องอยากก่อนมันถึงจะพยายามขวนขวายหาวิธีทำให้จนได้ทีนี้ไอ้วิธีทำให้จนได้เนี่ยก็คือ เราก็เป็นคนหาอะไรทำไปเรื่อยเนาะก็คือเดี๋ยวก็ขายของออนไลน์บ้างเดี๋ยวทำรับเสื้อผ้ามาขายบ้างไปเปิด ไปขอตอนนั้นน่ะมีร้านอาหารแต่ว่ามันไม่ใช่ร้านเราหรอกเราก็ไปอาศัยแบบเข้าหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยให้เราอะไปช่วยดูแลร้านแต่ว่าก็ได้หุ้นลมมาแบบ 10% อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ฝึกบริหารร้านได้อะไรเนาะก็เป็นโอกาสเงินไม่ได้ค่อยได้เท่าไรหรอกแต่ก็ได้ทักษะได้ประสบการณ์นะครับแล้วทีเนี้ยก็มาเจอช่วงที่โควิดอะที่อะไรมันก็ปิดไปหมดก็เจ๊งไปหมดนะครับร้านก็ต้องปิดไปด้วยทีนี้เราก็ยังทำงานประจำอยู่เพราะว่างานประจำเรามันเกี่ยวกับแบบออนไลน์มันก็ยังต้องทำอยู่แล้วก็ลดปรับเงินเดือนลงทีนี้ เราก็มานั่งคิดนะว่าโอ้โฮทีแรกก็อยากรวยทีนี้เงินเดือนดันลดลงไปอีกแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย แต่ก็นั่งคิดไปคิดมา ก็เห็นรู้สึกว่ามันมีคนที่เขารวยขึ้นนะในช่วงโควิดในช่วงที่แบบมันเป็นวิกฤตอะแต่ทำไมมีคนบางกลุ่มที่เขารวยขึ้นเขาทำธุรกิจอะไรเขาคิดอะไรมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองว่าไหนๆก็ปิดร้านไปแล้วเราไม่ต้องไปทำงานเสริมเสาร์อาทิตย์แล้วก็เลยเอาเวลาช่วงตรงนั้นอีก48ชั่วโมงที่ได้มาเพิ่มเนี่ย <chuckles> จริงๆเราก็ไม่ได้ทำงานทั้งวันหรอกเราก็ มา เอามาเรียนรู้อะเอาเวลาที่จะอยู่ร้านส้มตำอะช่วงสายถึงเย็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามานั่งดูยูทูบแล้วก็ ก็เห็นว่าเขาก็ต้องอ่านหนังสือเนาะเราก็เลยลองไม่มีตังค์ซื้อหนังสือด้วยตอนนั้นน่ะเราก็เลย โอเคอันแรกเนาะเราดูก่อน ฟังลิงก์แล้วก็ดูแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็เริ่ม ไปโหลดหนังสือมาอ่าน <chuckles> ด้วยความที่เราพอจะมี Digital Mindset อยู่เนาะเราก็เลย ไปดาวน์โหลดก็คือดูหนังสือว่าเล่มไหนที่มันขายดีแบบแนะนำหรือคนอ่านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคนสำเร็จเกี่ยวกับแนวคิดคนที่ประสบความสำเร็จคนรวยทำอะไรเกี่ยวกับพวกอะไรที่เกี่ยวกับรวยๆเงินๆอะไรพวกนี้ <chuckles> เราก็ไป search เนาะแล้วก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เรา ด้วยความที่เราพอจะรู้แหละว่าไฟล์มันก็น่าจะมีแบบอยู่บนโลกออนไลน์แหละเนาะไม่มีตังค์ซื้ออะเราก็ไปโหลดฟรีมาอ่านก่อนแล้วกันก็เลยไปโหลดอีบุ๊กมานั่งอ่านแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือทีนี้เราก็เลยเริ่มติดหนังสือมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราก็มีความรู้เพิ่มขึ้นเนาะเราก็ได้เข้าใจเรื่องของการเงิน เรื่องของ เขาเรียกว่า financial literacy ก็คือได้มีความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้น แล้วก็มีความรู้เรื่องของ business แล้วก็มีความรู้เรื่องของ invest ก็คือการลงทุนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของ mindset ด้วยวิธีคิดว่าเราจะคิดยังไง เวลาเจอปัญหาเราจะเริ่มต้นธุรกิจยังไงบ้าง ก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ สร้างเงินเขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือจริงๆอะถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะมันจะ original กว่าแล้วความหมายมันจะเข้าใจง่ายกว่า คือ ไม่ต้อง work เพื่อที่จะคือไงอะไม่ต้องไปทำงานเพื่อได้เงินก็ได้แต่ you can make your own money อะถ้าแปลตรงตัวมันจะกลายเป็นว่าคุณสามารถสร้างเงินของคุณขึ้นมาได้ จริงๆแล้วจะขยายความให้ฟังว่า คือเราไม่ต้องไปทำงาน แต่ว่าเราสามารถแบบ make money ด้วยตัวเราเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง job หรือคำว่างานนะเราก็เลยได้ไอเดียตรงนี้มาเนาะ ก็ เราก็เลยใช้ความรู้ที่เรามีเนาะก็ตอนนั้นตอนแรก เคยทำธุรกิจอื่นๆมาเนาะมันก็ใช้เงินทุนลงทุนหมด แต่ว่าก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการ ศึกษาก็คือ education เรื่องของการให้ความรู้เราก็เป็นเรื่องที่เราสนใจพอดีเลยก็เป็นเรื่องของการเงินอะไรพวกนี้แหละ เราก็อ่านหนังสือแล้วก็ดูจาก YouTube ของต่างชาติ แล้วเราก็เริ่มเอามาทำเป็น เริ่มทำเป็นบทความเนาะเขาเรียกว่าเขียนแบบเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำช่องทำคลิปให้ความรู้ทำบทความ แล้วก็เริ่มมีคนมาติดตามมากขึ้น มีคนมาเห็นไหมไม่ใช้เงินสักบาทเลยนะใช้ความรู้อย่างเดียว มีคนมาติดตามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พอเริ่มมีคนติดตามเยอะเนี่ย เราก็เริ่มเปิดกลุ่มเนาะเป็นแบบกลุ่ม ก็เกิดเป็น community ขึ้นมาเราก็สร้างอาณาจักร ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังสร้างอาณาจักรที่เป็นธุรกิจของตัวเองขึ้นมา เพราะมันยังทำเงินไม่ได้ไงในช่วงปีแรกคือไม่ได้เงินสักบาทเลย ก็ทำกลุ่มทำให้ความรู้แล้วก็สร้าง community มาแล้วเราก็ให้ความรู้เขาสอนคนช่วยเขาแก้ปัญหาในสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับในสายนั้นน่ะก็เลยทำให้เรามีคนที่ติดตามมา เราก็เลยว่าพอมันผ่านมาแบบเป็นปีแล้วบวกกับประสบการณ์ก่อนหน้าที่ทำมาหลายปีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มเจอคำถามเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆจนไม่เจอคำถามใหม่แล้วในสายอาชีพนั้นเนี่ยเราก็เลยเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง <laughs> เขียนหนังสือ200กว่าหน้าจบภายใน2อาทิตย์ <laughs> ก็เขียนหนังสือออกมาขายเป็นไม่มีตังค์ทำหนังสือด้วย ก็เลยทำเป็นอีบุ๊กขายแล้วกัน <laughs> ทำเป็นอีบุ๊กขายก็เนี่ยเนาะความฉลาดทางการเงินมันก็มาจากการอ่านหนังสือนี่แหละ เราก็ขายความรู้ซะสิ แล้วก็ไม่มีตังค์สั่งผลิตอะโรงพิมพ์ ตอนนั้นมันต้องมีขั้นต่ำเป็นหมื่นเงี้ย เราไม่มีตังค์ทำ เราก็ทำเป็นแบบ PDF แล้วก็ล็อกไว้ใน Drive แล้วก็ส่งแบบเป็นเมลสำหรับคนที่ซื้อเราเนาะ แล้วเราก็ทำกลุ่มแบบทำให้ความรู้อะไรเงี้ยเป็นแบบ education อะเนาะ เราก็เริ่มมีเงินขึ้นมา คนก็เขาติดตามเรามาอยู่แล้วไง เขาก็ซื้อซื้อซื้อเต็มเลยทีเนี้ย พอซื้อเสร็จปุ๊บเราก็มาทำเป็น คอร์สเรียนออนไลน์แบบเนี้ย แล้วก็ขายความรู้เหมือนเดิม แล้วก็แบบเปิดกลุ่ม เปิดอะไรออกมาอย่างงี้เนาะ เราก็ทำตรงเนี้ยจนมันเกิดรายได้ แล้วก็จนกลายเป็นบริษัทเลยแหละ แล้วก็เริ่มมีทีมมีอะไรเข้ามา เห็นไหม อันเนี้ยคือหนึ่งตัวอย่างนะที่เราไม่ได้ใช้เงินทุนสักบาทเลย เราสามารถรวยได้ไหม มันก็เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยพอเรามีประสบการณ์มีพื้นฐานที่เราทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็เริ่มบริหารเวลาเป็น เรายังอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราก็เริ่มมี ธุรกิจที่2เกิดขึ้น ธุรกิจที่2เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถแบบแบ่งทุนเนี่ยเอามาเริ่มลงทุนในธุรกิจที่2แล้ว แต่ด้วยความที่ติดว่า อันแรกเราก็เริ่มด้วยการไม่ใช้เงินทุนนี่เนาะ อันที่2ก็น่าจะเป็นธุรกิจที่มันไม่ควรจะต้องใช้หรือใช้น้อยมากเหมือนกัน ซึ่งธุรกิจที่2เนี่ยเราก็เลยได้เข้าใจมากขึ้นจากการอ่านหนังสืออีกว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกอย่างเองนี่นา เราสามารถ เขาเรียกว่ามี partner เนาะ มี partner ที่ ร่วมมือกัน แต่ว่าให้ partner ลงทุนให้หมดเลย <laughs> ให้ partner ลงทุนเนี่ยทำงานแบบ 90% แล้วเราขอทำส่วนแบบการตลาด 10% แล้วกัน แต่ว่าเป็นหุ้นส่วนด้วย แล้วก็มี ระบบ นี้สำคัญมากนะครับ มีระบบก็คือมี system ก็ต้องมีระบบเข้ามาช่วยทำงาน เพราะว่ามันจะได้ผ่อนแรงในการทำงาน แล้วก็ลดเวลาในการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถสร้างเครื่องผลิตเงิน มัน income generator เนาะ ก็มีเงินรายได้เข้ามา เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่แหละ ตอนนี้เราก็มี2 business แบบนี้ที่ไม่ได้เกิดจากการ ต้องมีทุนเยอะนะครับ ทุนเนี่ยหมายถึงเงินทุนเนาะ แต่อย่าลืมว่าคำว่าทุนเนี่ย มันหมายถึงอะไรได้อีก มันหมายถึงเวลาได้ด้วยนะ เวลาเรามี 24 ชั่วโมงเนี่ย เราเอาไปลงทุนกับอะไรบ้าง เราลงทุนกับตัวเองไหม ลงทุนกับ เอาเวลามาลงทุนกับการหาความรู้ใส่หัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ย เวลาเนี่ยเป็นต้นทุนที่เรามีเท่ากันนะครับคลิปนี้อยากจะบอกแค่นี้แหละว่า ทุนน้อยไม่จริงเรามีต้นทุนเท่ากันคือคนละ24ชั่วโมงมันอยู่ที่มุมมองบอกแล้วไงว่าอยู่ที่วิธีคิดถ้าวิธีคิดเรามันถูกต้องเนี่ยเราก็จะมองเห็นโอกาสมากมายมองเห็นช่องทาง มองเห็นเงิน เขาบอกว่าไม่ใช่เขาไหนละในหนังสือเนี่ยแหละของสักเล่มนึงที่อ่านมาYou cannot see the money with your eyes but you have to see it with your mind เรามองเห็นเงินไม่ได้ด้วยตาเปล่า เราต้องมองเห็นเงินได้ด้วยจิตของเราใจของเรา มันแปลว่าอะไร เหมือนที่คนจีนบอกว่าโอ้ประเทศไทยเงิน เต็มถนนไปหมด เนี่ยแหละ แต่ว่าเรามองว่าแบบโหไม่มีเงินไม่มีทุนเนี่ยเราไปปิดกั้นความคิดตัวเองไงแต่ถ้าเรามองว่าเอ๊ะเรามีความสามารถเรามีความรู้มีทักษะอะไรบ้างที่มันสามารถทำเงินได้บวกกับความรู้เรื่องของการเงินก็คือ financial education financial knowledge ที่สามารถทำให้งานตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นกิจการหรือกลายเป็นธุรกิจ ขึ้นมาได้ เห็นไหมเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังเนาะธุรกิจแรกเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนเอ๊ะแล้วเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องที่เรารู้ได้ยังไงเนี่ยเราก็สร้างอาณาจักรของเราขึ้นมาหรือธุรกิจที่2เองเนี่ยเฮ้ยเรามีความรู้เรื่องของการเงินการลงทุนเหมือนกันแล้วเราก็อยากสอนคนต่อแล้วเราก็ เอามาผูกกับอย่างธุรกิจที่2ผมทำเกี่ยวกับพวก health and wellness อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือเป็นสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เราสามารถสร้างธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีได้ยังไง ธุรกิจหมายถึงอะไรเดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังนะครับมันไม่ใช่แค่การขายของแต่เราต้อง มีความรู้พวกนี้ที่ทำให้เรา ที่มีทุนน้อยเนี่ยสามารถรวยขึ้นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าคำว่ารวยเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเรากำหนดเป้าหมายของเราก่อนว่ารวยของเราเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ต้องมีชีวิตแบบไหนบ้างเอาให้ขอให้แบบ ไม่ต้องดูราคา <laughs> กินใช้แบบไม่ต้องดูราคาก็ได้ไม่ต้องกังวล คือจ่ายได้แล้วก็มีอิสรภาพด้วยไหมรวยนี่ต้องมีอิสรภาพใช่ไหมถ้ารวยมีเงินเยอะแต่ไม่มีเวลาใช้เงินเลยมันก็ไม่มีความสุขเนาะก็หลากหลายมิตินะครับก็ไปตั้งเป้าหมายของตัวเองแล้วกันลองนึกภาพดูกำหนดก่อนว่าคำว่ารวยของเราเนี่ยมันหมายถึงประมาณไหนชีวิตแบบไหนต้องมีเป้าหมายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเริ่มที่วิธีคิดแล้วก็ลงทุนกับเวลา24ชั่วโมงของเราให้ดีนะครับวางแผนให้ดีเนาะหรือไม่ก็หาใครสักคนนึงที่เขาประสบความสำเร็จในแบบที่เราอยากเป็นน่ะแล้วปรึกษาเขาดูนะครับถ้าเขาให้เราปรึกษาได้นะก็ขอให้โชคดีครับทุกคน